เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ต่อไปแบบฝึกหัดที่ สี่จุดสามจุดหนึ่ง ข้อที่ หนึ่ง จงร่างกราฟของฟังก์ชันกำลังสองที่กำหนดให้ต่อไปนี้อย่างคร่าวๆ ข้อย่อยแรก y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ กำลังสอง ก็การวาดกราฟเนี่ย เราก็จะต้องมองเทียบกับ y เท่ากับ a คูณ x ลบ h กำลังสองบวก k ก่อน เสร็จแล้วน้องจะเห็นได้ว่าอันนี้เนี่ยมันอยู่ในรูปแบบนี้แล้ว เราสามารถมองเทียบได้เลยว่า a ในข้อนี้เนี่ยมีค่าเป็น สอง เอช เค ในข้อนี้เนี่ยมีพิกัดเป็น ศูนย์ ศูนย์ เราก็จะได้มาแล้วว่าจุดยอดของพาราโบลาอันนี้เนี่ยคือจุดศูนย์ ศูนย์ ส่วนการที่ a เป็น สอง เนี่ยหมายความว่ามันเป็นพาราโบลาหงาย เราก็จะวาดกราฟคร่าวๆได้ เราก็จะจิ้มที่จุดยอดก่อนคือจุดศูนย์ศูนย์ เสร็จแล้วเราก็จะลากให้มันหงายขึ้นมา แล้วเราก็จะเขียนกำกับได้ว่ากราฟสีเขียวอันนี้เนี่ยคือกราฟ y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ ยกกำลังสอง ต่อไปข้อย่อยที่สอง y เท่ากับลบ สอง เอ็กซ์ กำลังสองบวกหนึ่ง ข้อนี้เราก็จะไปมองเทียบกับ y เท่ากับ a คูณ x ลบ h กำลังสองบวก k น้องจะเห็นว่า h ในข้อนี้เนี่ยเป็นศูนย์ k ในข้อนี้เป็นหนึ่ง ส่วน a จะเป็นลบสองเราก็จะได้ว่าในข้อนี้เนี่ยมีจุดยอดคือจุดศูนย์ หนึ่ง และ a เป็นลบสองเนี่ยทำให้เรารู้ว่ามันเป็นพาราโบลาคว่ำเราก็จะเขียนจุดยอดขึ้นมา แล้วก็ลากให้มันเป็นพาราโบลาคว่ำ แล้วก็จะเขียนกำกับว่าอันนี้คือ y เท่ากับลบ สอง เอ็กซ์ กำลังสองบวกด้วยหนึ่ง ต่อไปข้อย่อยที่สาม y เท่ากับ x ลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสองลบด้วยหนึ่ง เราก็จะไปมองเทียบกับ y เท่ากับ a คูณ x ลบ h กำลังสองบวก k น้องก็จะเห็นได้ว่าข้อนี้เนี่ยค่า h เป็นหนึ่งดูดีๆนะ x ลบหนึ่งกับ x ลบ h ก็เลยได้ว่า h เป็นหนึ่งส่วน k เนี่ยจะเป็นลบหนึ่งและค่า a เป็นหนึ่ง เราก็เลยเขียนว่าได้ a เป็นหนึ่งจุด hk เป็นหนึ่งลบหนึ่งดังนั้นเราจะได้ว่าข้อนี้เนี่ยจุดยอดคือจุดหนึ่งลบหนึ่งและการที่ a เป็นหนึ่งเนี่ยทำให้เรารู้ว่ามันเป็นพาราโบลาหงาย แล้วก็จิ้มพิกัดหนึ่งลบหนึ่งขึ้นมาก่อน เราก็จะลากให้มันเป็นพาราโบลาหงาย แล้วก็จะเขียนกำกับว่าอันนี้คือกราฟ y เท่ากับ x ลบหนึ่งยกกำลังสองลบด้วยหนึ่งสุดท้ายข้อย่อยที่สี่ y เท่ากับ x บวกหนึ่งกำลังสองบวกหนึ่งเราก็จะเทียบว่า y เนี่ยมันจะต้องเป็น a คูณ x ลบ h กำลังสองบวก k เราก็จะมองได้ว่าข้อนี้เนี่ย x บวกหนึ่งคือ x ลบ h ดังนั้นค่า h เนี่ยจะต้องเป็นลบหนึ่งค่า k เป็นหนึ่งค่า a เป็นหนึ่งเราก็จะได้ว่าข้อนี้เนี่ยเป็นพาราโบลาที่มีจุดยอดอยู่ที่จุดลบหนึ่งหนึ่งแล้วการที่ a เป็นบวกเนี่ยทำให้เรารู้ว่ามันเป็นพาราโบลาหงายเราก็จะลากเราก็จะใส่พิกัดของจุดยอดขึ้นไปก่อนเราก็จะลากให้มันเป็นพาราโบลาหงายเราก็จะเขียนกำกับว่ามันคือ y เท่ากับ x บวกหนึ่งกำลังสองลบด้วยหนึ่งดังนั้นในโจทย์ข้อที่หนึ่งเนี่ยที่เขาให้เราร่างกราฟเป็นฟังก์ชันกำลังสองตามที่กำหนดให้เราก็จะทำโดยการมองเทียบกับ y เท่ากับ a คูณ x ลบ h กำลังสองบวก k ก่อนดูว่าค่า a เป็นเท่าไหร่จุด hk เป็นเท่าไหร่โดยค่า a ที่เป็นบวกจะทำให้เป็นพาราโบลาหงายค่า a ที่เป็นลบจะทำให้เป็นพาราโบลาคว่ำอย่างข้อที่หนึ่งเนี่ยเป็นพาราโบลาหงายในการวาดเนี่ยเราจะต้องใส่จุดยอดก่อนแล้วก็ค่อยลากให้มันเป็นหงายในข้อย่อยที่สองจะเป็นพาราโบลาคว่ำในข้อย่อยที่สามจะเป็นพาราโบลาหงาย และในข้อย่อยที่สี่ก็จะเป็นพาราโบลาหงาย เราก็จะได้กราฟของฟังก์ชันที่เขาต้องการ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
หูรักเลยอ่ะ